อาคมกันรุนแรงมาก
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ขลัง
พี่คิดว่าสมัยนี้ก็ยังขลังอยู่พี่ถึงเป็นคนรุ่นใหม่หรือว่าทำแต่พี่ยังอยู่ใน การ ครอบครู สวัสดีค่ะพบกับพี่วิกกี้นะคะหมอดูวิกกี้ดูดวงดูจิตในช่องไพ่อยากบอกอะไร นะคะ เราจะมาดูเรื่องของอะไร หนี้สินก่อนอื่นเรามาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรกันก่อนนะคะ ลูกหนี้จะคืนเงินไหม หายใจ เข้าแล้วก็หายใจ ออกหายใจเข้าแล้วก็ดึงมาสู่ศูนย์กลางตรงทารายนะคะ หายใจออกพูดว่าโอมโอม โอม เงินที่เขายืมไป เขาจะคืนหรือไม่ ดิฉันให้1นะคะ2และเพนดูลัมแล้วกัน เพนดูลัมเป็น3มาดูนะว่าเขาจะคืนเงินเราไหมนะคะเอาใช้ไพ่กองนี้แล้วกันนะคะไพ่กองนี้ เลือกแล้วนะโอเคเก็บนะคะ เป็น ตุ๊กตารัสเซีย ตุ๊กตาแหม่มคนสวย แล้วสดไม่ตัดต่อนะไม่อ่านไพ่กลับหัวนะจ๊ะทุกๆกรณีนะคะ หายใจเข้า คนที่ โดนหยิบยืมหนี้สินไปเป็นปกติที่ทุกคนก็จะมีความ ทุกข์นะคะเพราะเป็นเงินที่เราหามาด้วยความสุจริตนะคะแต่ว่าคนอื่นเขาดันไม่คืนถูกไหม โอเคฉันเปิดตามที่วางเลยนะคะไม่สับแล้วนี้เลย ทุกอย่างโดนลิขิตมาแล้วนะคะ คนนี้เนี่ยนะคะเป็นนักปล่อยเงินกู้เป็นคนมีตังค์นั่นเองแล้วก็เป็นคนที่เห็นความทุกข์ของคนอื่นมาเป็นเงินหมุน กองนี้นะ เศรษฐนีอยากได้ดอกไหมเดี๋ยวดูนะคะ เป็นการเก็บดอกเบี้ยด้วยเล็กเก็บเล็กผสมน้อยเนาะจริงๆท่านก็ประสบความสำเร็จมานะคะ ท่านอาจจะมีคนที่ท่านให้ยืม3คนแล้วกัน นะคะ คนที่ท่านให้ยืม3คน คนที่1นะคะ คนที่1นะคะ เป็น The Death คนที่2นะคะเป็น Ten of Pentacles ให้หลับตาก่อนหลับตาก่อนนึกหน้าคนที่1 2 3ในใจของท่านว่าให้ใครเป็นคนที่1คนที่2คนที่3นะ คนที่3เป็น Judgment นะคะโอเค จะใช้ไพ่สำหรับหนึ่งในการตัดสินนะ คนที่1เป็น Death นะ Death Death ฉันมองว่าเขาน่าจะติดนานแล้วนะแล้วก็ดูเป็นพลังงานที่ขอจับไพ่ก่อน เขารู้สึกว่าไม่น่าจะมีให้แหละแล้วก็ไม่รู้จะให้ยังไง คือเขาถ้าเป็นลืมไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แกงเนี้ยยังได้ไหมนะคะ เป็นคนใกล้ชิดคนในครอบครัวหรือเป็นคนที่รักสนิทสนมกัน คุณคาดหวังที่เขาจะยังได้อยู่ เวลาเจอก็หลอกตาไปเรื่อยๆเขาอยู่ในวงสังคมที่ดีอะนะคะอยู่ในวงสังคมเดียวกับเรา บางครั้งเราก็ไม่กล้าพูด มีเขาก็ไม่ให้แล้ว เขาก็เหนียวหนี้อะนะ สุดท้ายแล้วได้บ้างค่ะแต่ไม่เยอะนะคะได้บ้างแต่ไม่เยอะนะคะโอเค มาดูคนที่กลุ่มที่สองคนที่สองที่ท่านนึกในใจนะคะ เป็น Ten of Pentacles คนนี้รายจ่ายเขาเยอะนะคะรายจ่ายเขาเยอะ เขาพยายามให้อยู่นะคะถ้าเขามีแล้วก็ พอดีว่าเขาเป็นคนเป็นนักเลงเป็นคนที่แบบติดแบบใจใหญ่นะคะพอเวลาเขามีเขาจะให้แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นอะไรอีกอะ เขาติดว่าแบบเวลาเขามีเขาอยากให้ท่านแต่เขาก็แบบคือเรื่องเงินของเขาดูเหมือนว่าต้องช่วยเหลือคนอื่นอะคนนี้แบบว่ามันยืมตังค์ท่านไปช่วยใครก็ไม่รู้อะ มันเป็นการยืมต่อหรือเป็นการทำอะไรเป็นภาระใหญ่หลวงเช่นแบบ ไป ดูแลไปทำอะไรแบบนี้เพื่อดูแลบริษัทเป็นประธานบริษัทดูแลลูกน้องอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีมนี้ดิฉันมองว่าคืนค่ะ คิดอยู่ว่าจะคืนยังไงนะคะคืนค่ะเขาจะพยายามหาเงินมาคืนนะคะ คนนี้เป็นอัศวินเหรียญนะก็คือเขาคืนนะคะคืนค่ะหาเงินมาคืนไม่น่าจะเกิน2 ปีนี้นะ โอเค แกงที่3นะคะ Judgment นี่ท่วมหัวนะคะ ทำดีเขาทำดีตลอดนะคะเขาพูดดีอะไรตลอดนะคะ คนนี้ดีดีมากดีแบบว่าดีมากคือแสดงออกในสังคมดีดีนะคะ เดินทางท่องเที่ยวตลอดเวลานะคะ ชัดเจนไหมว่าเขาจะให้คือบอกเลยว่าแก๊งนี้ไม่คืนนะคะ แก๊งนี้เหมือนจะเทแล้วด้วยจริงๆนะคะ เขาตัดสินใจไปแล้วด้วยนะคะ ทำเป็นไม่เห็นไม่รู้ไม่ชี้นะ ใช้ชีวิตแบบเริงร่ามากนะคะคนนี้นะคะอาจจะนั่นแหละถ้าเจอกันก็พูดดีนะคนนี้พูดดีใส่ตลอดนะคะ โอ้โหมีดาบนะแต่เอาแน่ๆเลยเขาตัดสินใจแล้วว่า ยากคนนี้นะคะให้ยาก มาถึงลูกหนี้ของชาวกองที่ สอง กองที่สองเป็นพระพิฆเนศนะ ลูกหนี้ของชาวกองที่สองดูสิ มาดูคนแรก มาดูตัวท่านก่อนเนาะ คนใจดี จิตใจยังคืออย่างนี้เลยนะจิตใจแบบพี่เจมว่าเลยนะคนใจดีจิตใจแบบนี้ที่เฝ้ารอนะคะ เป็นคนสบายนะคะเวลาใครเดือดร้อนใครมาขออุ้ยไม่ได้เลยนะคะ อยากดูแลเลี้ยงดูปูเสือนี่ได้ดอกไหมอันนี้แบบ เป็นคนตรงนะคะอยากให้เป็นคนพร้อมอ่ะพร้อมจะให้อ่ะนะคะ ทุกข์ไหมเวลาให้ไปแล้วก็เสียใจนะคะเสียใจที่แบบว่า เขาแน่นิ่งไปเลยนะ ชาวกองที่สอง มีเยอะไหม ทุกคนที่จะมาเนี่ยเหมือนคนรักคนมารักสายเปย์ด้วยบางทีจะเป็นเพศตรงข้ามด้วยก็ได้นะคะ คนดูมารักดูฐานะดีดูมีอันจะให้ เพื่อเดินทางเพื่อหมุนเงินเพื่อธุรกิจ เพื่อ อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะคะดูมีที่มาแล้วก็ ดูเขาแข็งแรงดูดีล้วนๆนะคะดูดีล้วนๆสุดท้ายแล้วเวลาเขาเอาไปนะคะเขาก็ดูมีฐานะดีสำเร็จสมประสงค์แล้ว เขาก็ให้ไหมเขาให้ไหม เขาก็ยังให้นะเขาให้นะคะ แต่นั่นแหละนะคะบางทีก็ต้องบอกว่า อาจจะต้องใช้เวลา มีเยอะไหมมีไม่เยอะแต่เป็นก้อนใหญ่ นะคะมีไม่เยอะแต่เป็นก้อนใหญ่แต่ดิฉันเชื่อว่าเขาคืนนะคะไม่น่าจะเกิน3 ปีแก๊งนี้ไม่ยากนะคะไม่ยาก มีไม่เยอะแต่เป็นก้อนใหญ่มีไม่หลายคนแต่เป็นก้อนใหญ่นะ อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดเป็นเพนดูลัมนะขออนุญาต พระพิฆเนศนะคะพระปู่ค่ะ เพนดูลัมนะคะกองสุดท้าย ลูกหนี้จะคืนไหมนะคะ การทวงหนี้ครั้งนี้การให้หยิบยืมนะคะ คนยืมเป็นอย่างไรสภาพเป็นอย่างไรอย่าออกเหรอ ให้ออกไว้ก่อนเลยมาก่อนเลย คนรักกันคนดีๆกันนะคะคนช่วยเหลือกันใยหนีหน้าไปเสียหนี้นะคะ หนีหน้าไปทั้งครอบครัวเผลอๆย้ายบ้านหนีเลยนะคะคนรักกันนะคนรักกัน คนที่ดูแลกันนะคะมีดิฉันว่ามีคน หยิบยืมไปจริงๆน่าจะมากกว่า2นะคะ คนให้ยืมนี่เดือดร้อนไหมเอาจริงๆคนให้ยืมตรงนี้เนี่ยนะคือเหมือนทำใจไว้แล้วในส่วนหนึ่งด้วยนะคะทำใจไว้แล้วในส่วนหนึ่งนะไม่อยากมีปัญหาบอกไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าใจดี ดูไม่แข็งแรงพอที่จะไปทวงใคร นะคะ ถ้ามี2เจ้านะคะจะได้คืนเจ้าหนึ่งอีกเจ้าไม่ได้นะคะ อ่านนึกหน้า1กับ2ในใจ เจ้าที่1จะได้เจ้าที่2จะไม่ได้นะคะโอเค สุดท้ายแล้วสมหวังเรื่องของการได้คืนไหมนะคะ บอกเลยว่าเวลาให้ไวมากค่ะ แค่เขาบอกก็ให้แล้วนะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วดูเป็นคนขี้เหนียวนะคะขี้เหนียวกับตัวเองค่ะไม่ขี้เหนียวกับชาวบ้านนะคะมอบสิ่งดีให้คนอื่นเสมอมาจ้ะแต่จริงๆเช้านี้ไม่ได้น่าจะเสียใจมากนะคะ maybe ค่ะ maybe เขาบอกว่าของคนที่2หรือว่าถ้ามีมากกว่า2คนนะ อาจจะมีคนช่วยทวงหรือว่าดุนิดนึงคนที่ช่วยทวงอาจจะดุนะคะ เป็นญาติพี่น้องเราหรือว่าอะไรถ้าเขาได้พูดนะ คนพวกนี้จะเครียดนะ เครียดแล้วก็ต้องหามาคืนเลยทีเดียวนะคะถ้ามีคนที่ช่วยทวงที่แบบ ที่ดุมากนะคะเจ็บช่วยทวงเองไม่ได้นะคะแก๊งนี้ทวงเองไม่ได้จะมีคนช่วยถ้ามากกว่า2นะคะรับรองคืนเกือบหมดเลยจริงๆนะคะห้ามทวงเองเด็ดขาดนะจ๊ะไปสุดท้าย ท่านแบบคือเอาง่ายๆท่านจะมาทวงเองเนี่ยนะคะไม่ใช่นิสัยท่านนะคะ เครียดไม่เป็นแล้วก็ใจอ่อนด้วยนะคะต้องเป็นคนอื่นนะ โอเคสำหรับ วันนี้นะคะขอให้คนที่คิดดีได้ดีพูดดีได้ดีทำดียิ่งได้ดีนะคะ ฝากติดตามหมอดูกี้กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ